สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นะครับผมนะก็อยู่ใน map ใหม่นะครับผมนะก็เพิ่งเปิดแบบ beta test นะครับผมนะเป็นอัลฟาอยู่เลยด้วยซ้ำนะครับผมนะก็ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นแบบแนวไหนนะฮะก็เป็นแมพไททันนะครับผมนะดูจากสภาพแล้วก็ดูดิไอคิวมันซัดกันนัวเลยนะฮะก็เป็นอารมณ์น่าจะเป็นแบบประมาณแปลงร่างแล้วใส่กันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไอ้เหี้ยสนองความใคร่มันมากนะครับผมนะฮะโอเค เฮ้ยแปลงร่างก็ไม่หยุดเลยโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะครับผมนะฮะโอ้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 ดูเชี่ยอะไรเนี่ยมันแปลงร่างกัน อ๋อนี่ฮะมันให้เลือกเลยนะครับผมนะโมเดลอาจจะดู แปลกๆไปหน่อยครับผมนะพูดตรงมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นแบบใหม่นะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นในโทรศัพท์ได้หรือเปล่านะฮะก็ลองกดลิงก์ใต้คลิปผมก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปเนาะ โอเค ช่วงนี้เอเลนกำลังมาแรงเหรอได้เลยเลือกเอเลนดีกว่าทุกคน แล้วไงต่ออุปกรณ์ที่สามมิติ เอ้ยมึงหยิบอุปกรณ์มาอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อนี่โอ้ยแอนิเมชันนะครับผมนะหยิบอุปกรณ์เครื่องสามมิติแล้วหยิบแล้วก็มาใส่นะครับผมนะได้อยู่ได้อยู่เป็นแบบใหม่นะฮะ แล้วแปลงร่างไงอะ แล้วแปลงร่างไงอะ กดอะไรวะที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจน สัตว์ แปลงร่างไงอะ อ๋อกดตัว P นะครับผมนะฮะ อ้าว ไม่จะแปลงเลย มีแค่คลื่นเฉยๆ หรือว่าต้องกัดนิ้วตัวเองด้วย อ๋อกดย้ำๆเหรอโอ้ ไอ้เชี่ย นี่นะครับผมนะเอเลนมาแล้ว ดูเหมือนมันจะมี skill ด้วยโอ้ยนี่มีพลังงานด้วยมันจะลดไปเรื่อยๆพลังงานต่อยแม่งเลยเฮียมาเลย แล้วใช้ skill ได้ไงอุ้ยไลเนอร์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเลือดลดด้วยทุกคนเฮ้ยมันต่อยกันได้มาดิ ก่อไอสัตว์ เอ้าโอ้โหแพ้กูแพ้ได้ไงเนี่ยโอ้ ใช้พลังเคลือบนิ้วไงวะ เนี่ยเหมือนไอเนี่ย อุ้ยสารต่อไอเลนกูเฮ้ย แปลงร่างใหม่ <laughs> มันก็อารมณ์แบบว่า สนองอ่ะไอ้เหี้ยแบบซัดกันยับเลยเอ้ยเฮ้ย เอาเหี้ยกูติดบั๊กเอา เรียบร้อย กด Z X C V กด R คำรามนะครับผมนะ ไอ้ครับผม อ๋อกด T นะครับผมแล้วเคลือบนิ้ว Y อะ Y เคลือบคอนะครับผมนะฮะ U อะ I อ๋อกด I กดออกนะครับผมนะออกจากล่างโอเค ได้อยู่แล้วเราจะเปลี่ยนตัวไงอะ ผมว่าเรานี่เปลี่ยนได้ทันปะ อ๋อนี่ไงมันมีปุ่มบอกอยู่ ปุ่มบอกให้ป่ะเนี่ย อันชิป อ๋อผมว่าแนวสับน่าจะเล่นได้นะถ้ามันมีปุ่มอย่างเงี้ยให้อ่ะ ใช่ปะ ไอ้ที่นี่จะหยิบกินกูเหรอ โอเคฮะเรามาเปลี่ยนตัวกันดีกว่านะครับผมนะฮะผมเอาแอนนี่ดีกว่าตอนล่าสุดมันโผล่มาแล้วนี่หว่าแอนนี่ฮะ เฮ้ยโอ้มันแข็งเชือกแข็งหมดเลย แปลงร่างแม่งเลยนี่กู โอ้ย ไอ้เหี้ย กระเด็นเลย ดูแอนนี่ฮะไอ้โมเดลมันก็ดูแบบ มันก็ดูไม่ได้แย่นะดูดิเฮ้ก็ได้อยู่ สมแล้วที่เป็น Roblox นะครับผมนะมันก็ประมาณนี้แหละ <laughs> วิ่งไม่ได้เหรอโอ้แย่จัง ในโทรศัพท์น่าจะเล่นได้นะครับเพราะว่ามันมีปุ่มให้กดอะดูดิเห็นปะมี pick up เห็นปะ มี ต่อยเห็นปะ อันนี้ก้มเก็บ skill พิเศษ มีอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าบอกนะเอ้ยอันนี้ใช้ได้เหรอไอ้เหี้ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้จำได้อยู่ วันนี้คำราม เอ้า <laughs> ผมเผลอกดออกไปด้วยฮะมันก็เลยนี่ ล้มเอ้ยเท่อยู่นะแอนิเมชั่นมันก็ได้อยู่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะ ไปล่างใหม่ โอ้น่ากลัวมาก กด R คำราม <laughs> เสียงเกมคืออาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับผมนะเพราะว่าผมปรับเบาไว้เพราะบางครั้งมันเพลงมันก็โผล่บางครั้งเพลงมันก็ไม่โผล่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบนี้ ผมก็เลยแบบ เบาๆไว้ก่อนนะฮะ โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นบ้างดีกว่า เอาไลเนอร์ก็ได้มา เฮ้ย ไอ้ปากเป็นเงี้ยอ๋อมันเป็นเกาะเหรอโอ้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย คำรามดิ คำรามไม่ได้เลยเนอร์ <laughs> เลเนอร์กูหน้าตาแปลกๆว่ะเฮีย ลองที แต่การไททันเกาะแล้วมันใช้แช่แข็งได้บอกว่าแข็งกับแข็งไงเกาะแล้วแช่แข็งอีกเอ้ยมีวิ่งมี skill วิ่งใช่ป่ะเมื่อกี้เหมือนเห็น skill วิ่งเลย นี่ไง <laughs> เหี้ยหวดเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบมาดิ เอาไว้ใส่กันยับนะครับผมบอกไว้เลย ผมว่าแนวสับอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมนะ เล่นได้หรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ลองเข้ากันดูได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมลองให้ก็ได้เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อคลิปไว้เลยนะครับผมนะว่าให้มันได้ไม่ได้นะ ไลเนอร์ skill พิเศษไม่เห็นมีอะไรเลย คำราม มีคำรามฮะ มีปุ่ม run เนี่ย อีท skill มันแทบไม่มีอะไรเลยฮะไลเนอร์โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่าคือวิธีการเปลี่ยนตัวผมว่าก็คือต้องออกเกมเข้าใหม่นะฮะ โอเคตัวสุดท้ายเป็นไททันลิงของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาเร็วไม่ได้เหรอโอ้ยังไม่มาแน่เลยมันสีแดงนะครับผมนะฮะ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะอย่างที่บอกว่า map มันเพิ่งแบบ beta test เองนะครับผมนะอาจจะมีตัวละครแบบน้อยนะครับผมนะเดี๋ยวก็แนวสับนี่คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวพูดแล้วลองเลยดีกว่าฮะจะได้บอกในคลิปนี้เลย เฮ้ยในโทรศัพท์เล่นได้นะครับผมนะฮะก็ถือว่ามาลองกันได้นะในโทรศัพท์เล่นได้คือผมลองเข้ามาแล้วนะครับผมนะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม bye แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรในโทรศัพท์มันเล่นยากนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นปุ่มข้างๆอ่ะเรียงแถบกันเลยนะครับผมนะที่แบบขึ้นอยู่ข้างหน้าจอเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมนะฮะโอเคครับผมบาย